ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ เรารักกันชอบกันก็หลายวันอยู่ อยู่ดีดีจู่จู่เธอก็จากไป ทั้งข้าวของเครื่องใช้ก็ยังดูดี แต่ซีดีบ๊อบมาเล่กลับหายไป ฉันเก็บเงินสะสมซื้อทุกชุด ทั้งแผ่นใหม่เป็นสะดุดเธอก็เอาไป เอาข้าวของเงินทองฉันจะไม่ว่า และอย่าเอาเสื้อลายกัญชาของฉันไป ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้
ประคองมาทันทีอย่าให้เพื่อนล้ม ข้างหน้าอยู่ตรงไหนไม่รู้หรอก
หนึ่ง สองสาม
โหลงสองเลยเหรอ
เขาแคบหรือวะ
เร็ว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 อย่าบนอย่าบน
เป็นธรรมดา
เร็วดิ
มือจับข้างบนลูกไม้ข้างบนเลยครับ นั่นแหละ จับแน่นๆนะ อย่าให้หัวมันทิ่มลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเยี่ยม
อันต่อไปสิ
โอ้มันให้กำลังใจเขานะที่หมาก็นี่
แต่ด่านนั้นห้อยหุ่นละแล้วก็มาด่านที่นี่ละ
เอาจับดีๆนะลูกจับดี
มันจะขอเราโหดเลยนะมันเฮ็ดไหมเนี่ย
มันไล่ตัว
ๆระวังนะลูกจับแน่นๆจับแน่นๆไม้ข้างบนอีกทีนึง
ไม่น่าไม่น่า
เออ
ตั้งแต่ด่านแรกเลย
ไป นั่นเห็นไหมเขาห่มผ้าด้วยนู่นน่ะ ไป
อย่างนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อย
ไป อัตมา ไป ไป ไป
อย่าตีเธอในกอไผ่นะ
เฮ้ยมันก็จับกล้อง เฮ้ยจับกูเฮ้ยจับมาดิเฮ้ย โอ้ย ก็ไปทีละคนดิ เอาแม่
เฮ้ยมือมือมือ มือ ดันเฮ้ย
อุ้ยอาจารย์มันสูงมากอะแบบว่าอลังการงานสร้าง
เดี๋ยวจะปล่อยมึงตกลงมาตรงนี้
อุ้ยเลวมากไอ้ผู้ชายหาล่างมึง อย่าเด็ด โอ้ยมันขึ้นไม่ได้แล้วว่ะอาจารย์มันขึ้นได้แค่นี้
ปล่อยเลยไปในห้องอ่ะ
โอ้ยอย่าพึ่งแม่
ลงมาแล้วก็เอาห่วงยกตั้งเอา
โอ้ยมันสูงอ่ะ
พอแล้ว
ลงมา
ผู้ใหญ่สอบตกลึกอยากขี่จักรยาน
ผู้ใหญ่สอบตกอยากขี่จักรยาน
ขี่ไปแล้วไปฮอดสะพาน
ขี่ไปแล้วไปฮอดสะพาน
ผู้ใหญ่ตกอ่าน
ผู้ใหญ่ตกอ่าน
รูปดักห้อย
ค่ำเราจะทำกิจกรรมแล้วนะครับ อันนี้คนพาเดินกฎจะมีปัญหาในเรื่องของการพา ผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะใช่ เพราะฉะนั้นตัวคนที่เราวางไว้ก็ต้องเป็นไปตามนั้น
ว่าเจ็บท้อง ผมครูน้อยผมก็ไม่สามารถจะพูดอะไรได้นะครับ
แล้วไหวไหมพี่ลุงอ่ะ
ไหว หายแล้ว
เว้าดีๆเว้าให้มัน
คือมันงานมันต้องรันนะครับ
งานมันต้องลานไปมาพึ่งมาปรุงมาเปลี่ยนอะไรคนอื่นก็วางแผนไม่เบิดแล้ว
โอเคโอเคโอเคเข้าไหวเข้าไหวค่ะ
คือแล้วเช้าแล้วตั้งแต่เช้านะครับ พวกเรากันมากันตั้งแต่เช้าแล้วแล้วครูลุงเองก็เพิ่งมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นช่วงบ่ายช่วงค่ำเนี้ยมันมีกิจกรรมที่จะต้องเข้าฐานเพื่อที่จะประดับแถบสามสีครูลุงจะต้องรับผิดชอบในส่วนของที่เราวางตัวไว้แล้วนะครับ
แล้วอย่าให้หลงนะ
ไม่หลง
อย่าเฟ้อฟ้า
ไม่เฟ้อฟ้า
มาทำงานนะใจอะให้เมียใจนะให้มันอยู่พีเอบุษแมนใจล่องลอยอยู่ตรงไหน
โอเคเข้มแข็ง
บ่ไหวก็กลับบ้านเอารถมาส่งไอ้ใครขับรถไปส่งแกฮะกลับบ่ให้รถไปส่ง
เอาละ
เมื่อยกันนี่เนี่ยเอ้ยเมื่อยกันทั้งวันเลยเนี่ยเมื่อยอย่างนี้นะต้องมาห้องหุ่มห้องให้เลยว้าวแค่นี้
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday.